การสร้างอุโบสถเนี่ยมีความสำคัญ แต่สิ่งที่มีความสำคัญมากกว่านั้นก็คือเรื่องของผู้ที่มาอบรม หรือผู้ที่มาบวชเนี่ยสำคัญมากกว่า เพราะว่าจะเป็นสายเลือดแห่งพระพุทธศาสนานะพระพุทธศาสนาจะคงอยู่ได้ต้องมีพระภิกษุ ดังนั้นการสร้างพระภิกษุเนี่ยมีความสำคัญมากๆเลย แล้วก็ต้องเป็นพระภิกษุที่อยู่ในประเทศนั้นด้วย เพราะว่าเหมือนพระโสนะพระอุตระที่ท่านเดินทางจากประเทศอินเดียมานะมาเมืองไทยเนี่ยมาแดนสุวรรณภูมิเนี่ยท่านก็มาสองรูปและท่านก็มาปักหลักพระพุทธศาสนาในเมืองไทย มีการจัดบวชนะให้กับคนไทย และคนไทยก็สืบสานในการที่จะรักษาพุทธศาสนา สืบต่อมาจนถึงปัจจุบันนี้นะนี่คือจุดเริ่มต้นของการเผยแผ่พระพุทธศาสนาจากอินเดียมาถึงประเทศไทยแล้วพี่ก็เลยมองว่าเอ๊ะในประเทศญี่ปุ่นก็น่าจะเหมือนกัน ก็คือว่าเราเป็นพระภิกษุไทยนะเราไปประเทศญี่ปุ่นนะเราควรจะต้องจัดบวชให้กับชาวท้องถิ่น เพื่อให้เขาเนี่ยเป็นกำลังต่อไปในอนาคตด้วย ซึ่งถามว่า ถ้าคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาอยากอยู่ประเทศไหนในอนาคตเมื่อเขาอายุมากขึ้น <laughs> ก็ต้องบอกเขาอยากอยู่ประเทศญี่ปุ่นนะฮะส่วนคนไทยยังไงก็ต้องสุดท้ายก็ต้องกลับเมืองไทยอยู่ดี ก็เลยคิดว่าการสร้างสายเลือดพระพุทธศาสนาเนี่ยมีความสำคัญมากๆเลยคือการสร้างชาวท้องถิ่นให้ มาบวชแล้วก็มีศรัทธาแล้วก็ได้มาศึกษาธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งหลวงพี่เองก็เตรียมอะไรหลายๆอย่างไว้นะสิ่งที่ต้องเตรียมสำคัญมากที่สุดก็คือเรื่องของพระไตรปิฎกนะพระไตรปิฎกภาษาญี่ปุ่นเรามีแล้วนะที่แปลจากของฉบับ PCS นะเป็นภาษาญี่ปุ่นนะก็คนญี่ปุ่นก็สามารถที่จะมาศึกษาได้นะมาศึกษาแล้วก็มีสงสัยอะไรก็สามารถที่จะปรึกษาหรือว่าถามเราได้โดยตรงนะเหมือนกับเรียนตัวต่อตัวเลย ซึ่งเรามีทั้งพระอาจารย์ที่มีความรู้ความสามารถในเรื่องการสอนตรงนี้อยู่แล้วนะในการแนะนำได้อยู่แล้ว ซึ่งเหลือเพียงแค่ว่าคนที่มีความตั้งใจมีศรัทธา แล้วก็ได้มาออกบวชแล้วก็ได้มาอยู่กับเรา แล้วก็สอนแบบธรรมชาติอยู่ด้วยกัน อย่างนี้คิดว่าน่าจะได้ ผู้ที่มีบุญนะแล้วก็ผู้ที่จะอยู่ต่อในระยะยาวด้วย อันนี้ก็คือว่าการสร้างโบสถ์ยากไหมยากนะยากกว่านั้นก็คือ <laughs> การสร้างคนที่มีศรัทธาแล้วก็ช่วยงานการเผยแผ่พระพุทธศาสนาต่อไปในอนาคตนั่นเอง
อุโบสถวัดพระธรรมกายโทชิหงิ อุโบสถหลังแรกของวัดพระธรรมกายในประเทศญี่ปุ่น ที่ทำด้วยหินโอยะ เป็นสถานที่เพื่อการบรรพชาและอุปสมบทให้กับชาวท้องถิ่น เพื่องานการเผยแผ่งานพระพุทธศาสนาในต่างประเทศ ขอเรียนเชิญญาติโยมทุกท่านได้ร่วมสร้างมหากุศลใหญ่ในครั้งนี้ตามเลขบัญชีที่ปรากฏด้านล่างนี้